สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด นะครับ อยู่ในบทที่หกเนาะในเรื่องของเศษส่วนนะครับ วันนี้นะครับให้ลูกๆนะครับ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ไปดูข้อที่ ห้า ใหญ่นะครับ เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนให้เป็นเศษส่วนที่เรียงลำดับเศษส่วนจากอะไรครับ จากตัว มากไปยังน้อยนั่นเองนะครับ ดูดีๆเนาะเอ่อเมื่อวานมาสเตอร์ได้ตรวจการบ้านไปนะครับ ก็บางคนก็สลับกันนะครับ จากมากไปน้อยก็เป็นครับ ก็เรียงจากอะไรครับ จากน้อยไปมาก ดังนั้นนะครับ ดูลำดับโจทย์ด้วยนะครับ เรียงมาเรียงถูกต้องเลยนะครับ แต่ไม่ตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการก็ถือว่าผิดนะครับ ถือว่าไม่ได้ตามสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ เอ่อไปดูข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งสังเกตเห็นได้ว่า เอ่อทุกแปรครับ ทุกตัวเนี่ยเขาให้มาสามตัวใช่ไหม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ตัวส่วนจะเท่ากันหมดเลยนะครับ นั่นก็คือเอ่อตัวส่วนก็จะเป็นเลขสี่นะครับ แล้วสังเกตหันไปเห็นไหมครับ แต่ละข้อด้วยไหมครับ เอ่อข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่เนี่ย แต่ละข้อเนี่ยก็จะเป็นครับ ตัวส่วนก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเขาให้ลูกนะครับ เติมตัวเลขลงไปเนาะ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ นั่นก็คือจากมากไปหาน้อยนะครับ จากเติมเฉพาะตัวเศษอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็เติมตัวเศษอย่างเข้าไปนะครับ จากมากไปน้อยนะครับ ดังนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ จากมากนะครับดังนั้นมาสเตอร์ก็จะเติมตัวเลขนะครับ มีคำตอบหลากหลายมากนะครับ ลูกๆเติมตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ ข้อที่หนึ่งมาสเตอร์เติมเลขเอ่อ เลขสี่แล้วกันอ่ะเลขสี่ ถัดมามาสเตอร์จะเติมเป็นเลขเลขสองก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเลขเลขหนึ่งอย่างนี้ก็ถือว่าเรียงจากมากไปหาน้อยได้แล้วนะครับ แต่มีบางข้อเป็นยังไงครับ ก็จะมีอย่างเช่นข้อที่สามนะครับ ก็เป็นไงครับ มีเลขสามอยู่ตรงกลางนะครับ แสดงว่าลูกจะต้องเรียงอย่างไรก็ได้นะครับ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ อย่างเช่นตัวแรกจะให้เป็นเลขห้าก็ได้นะครับ และถัดมาก็จะเป็นเลขอะไรครับ เลขสี่ ตัวนี้เป็นเลขสามใช่ไหมถัดมาเป็นเลขอะไรครับ ต้องน้อยกว่าเลขสามเนาะ เพื่อจะให้สอดคล้องตามโจทย์นะครับ ก็จะเป็นเลขอะไรครับ เลขสอง ถัดมาก็จะเป็นเลขเลขหนึ่งนั่นเองเองนะครับ ทีนี้ก็ ที่เหลือก็กลับไปทำนะครับ ไปดูทีนี้ไปดูข้อที่หกนะครับ นั่นก็คือเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ ให้เป็นเศษส่วนที่เรียงลำดับจากเนี่ยครับ เศษส่วนจากน้อยไปยังมากนะครับ ข้อนี้เปลี่ยนนะจากข้อเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้จากมากไปหาน้อย ข้อนี้จากน้อยไปหามากนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวน้อยๆจะต้องอยู่ตัวด้านหน้านะครับ ก็ หลักการเหมือนเดิมครับวิธีการก็คือเป็นครับแต่ละข้อเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าตัวส่วนจะเท่ากันนะครับในแต่ละข้อเนาะดังนั้นลูกก็เติมตัวเลขลงไปนะครับโดยจากอะไรครับจากน้อยไปไปหามากนะครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่สามละกันนะครับข้อที่สามสังเกตเห็นว่าเป็นไงครับมีเลขสี่บังคับอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่าเเราเติมตัวเลขตามอำเภอใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับต้องดูด้วยว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะครับเพื่อจะให้สอดคล้องไปตามที่โจทย์ต้องการนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นเลขสี่นะครับแสดงว่าสามตัวด้านหน้าเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่น้อยกว่าเลขสี่นะครับแล้วก็น้อยกว่าตามลำดับด้วยนะครับดังนั้นในข้อที่สามเนี่ยมาสเตอร์จะเติมเลขหนึ่งลงไปตัวแรกครับถัดมามาสเตอร์จะเติมเลขสองถัดมาก็จะเติมเป็นเลขสามนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปเป็นเลขอะไรครับเป็นเลขห้าก็ได้หรือเป็นเลขเลขหกก็ได้นะครับดังนั้นมาสเตอร์ก็เติมเลขห้าแล้วกันให้มันเรียงกันอ่าก็จะได้แล้วลำดับนะครับจากอะไรครับเศษส่วนจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับส่วนข้อที่เหลือก็ให้ลูกๆกลับไปเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากน้อยไปหามากเนาะดูโจทย์ดีๆด้วยนะครับ เปิดแบบฝึกหัดต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับ เอ่อไปดูแบบฝึกหัดที่ หกจุดสามจุดหนึ่ง นะครับการเปรียบเทียบนะครับเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ ที่ตัวเศษไหมครับที่ตัวเศษมันมันเท่ากันนะครับแสดงว่าตัวส่วนไหมครับตัวส่วนอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ตัวเศษเขาบอกว่าเท่ากันแล้วให้แล้วข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าลงไปนะครับไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งสังเกตเห็นได้ว่าไหมครับส่วนที่ระบายสีเนี่ยมีอยู่ด้วยกันไหมครับ สองส่วนนะครับก็คือ ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองนะครับคือพูดง่ายๆว่ามีแท่งสี่เหลี่ยมอยู่สองแท่งนะครับที่เป็นแท่งใหญ่เลยเนาะทีนี้สังเกตเห็นได้ว่าในแต่ละแท่งเนี่ยเป็นไงครับ แบ่งเป็นส่วนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับอย่างสี สีเหลืองนะครับสีเหลือง ส่วนที่ระบายสีมีแค่หนึ่งช่องนะครับแล้วส่วนที่ไม่ระบายสีมีกี่ช่องครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่เป็นครับวิธีการเขียนเศษส่วนเนี่ยเราจะดูส่วนที่เป็นครับส่วนที่ระบายสีนะครับระบายสีไปหนึ่งส่วนก็เขียนหนึ่งครับทีนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ส่วนครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งระบายสีแล้วก็ไม่ระบายสีนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึงห้าส่วนก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนห้านะครับทีนี้ไปดูต่อด้านล่างนั่นก็คือสี เอ่อเป็นสีเนื้อนะครับสีเนื้อจะนะครับก็ส่วนที่ระบายสีมีแค่หนึ่งช่องนะครับทั้งหมดมีอยู่กี่ส่วนครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกส่วนนะครับก็แสดงว่าต้องส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยเจ็ดอ่านะครับดังนั้นก็นำมาเขียนด้านล่างนะครับเศษหนึ่งส่วนด้วยห้านะครับกับเศษหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดนะครับทีนี้คำสั่งของโจทย์เนี่ยโจทย์บอกว่ายังไงครับให้เติมอะไรครับเครื่องหมายที่มากกว่าหรือเป็นครับ หรือให้เติมเครื่องหมายที่น้อยกว่านะครับ แล้วถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวไหนมากกว่าหรือตัวไหนน้อยกว่านะครับ ให้ลูกสังเกตดูครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ขนาดของช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยครับทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมในแต่ละช่องเนี่ยเป็นไงครับ ทั้งแท่งเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่การแบ่งย่อยด้านในเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ สีเหลืองเนี่ยจะแบ่งแค่ห้าส่วนนะครับ แต่เอามาหนึ่งส่วน แต่เป็นครับ อันที่สองเนี่ยเป็นครับ แบ่งกี่ส่วนครับ แบ่งถึงเจ็ดส่วน แต่เอามาหนึ่งส่วนเหมือนกัน ถ้าลูกสังเกตดูนะครับ ลูกสังเกตเห็นได้ว่าไหมครับ อันไหนที่เป็นครับมากที่สุดนะครับ เอามาหนึ่งส่วนเหมือนกัน แต่เป็นหนึ่งส่วนที่มากที่สุดครับ นั่นก็คือ เศษหนึ่งส่วนอะไรครับ เศษหนึ่งส่วนส่วนห้านั่นเองนะครับ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ เพราะว่า ช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยแบ่งแค่ห้าช่องเองนะครับ และเอามาหนึ่งช่อง อีกอันนึงเนี่ยแบ่งถึงเจ็ดช่องนะครับ แบ่งเยอะกว่านะครับ แต่เอามาแค่หนึ่งอันนะครับ แสดงว่ามันก็ต้องน้อยกว่า ใช่ไหมครับอ่าทีนี้ไปดูต่อนะครับ อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ข้อที่ สี่แล้วกันอ่ะมาเซอร์ยกอย่างข้อที่สี่นะครับ ไปดูข้อที่สี่นะครับ ส่วนที่ระบายสีมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด กี่ส่วนครับ ส่วนที่ระบายสีมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามส่วนนะครับ ตัวส่วนด้านล่างเป็นไงครับ ตัวส่วนด้านล่างคือทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ส่วนนับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ามีทั้งหมดเจ็ดส่วนนะครับ ก็จะเป็นสามส่วนด้วยเจ็ดอ่าแล้วไปดูต่อสีอะไรครับ สีน้ำเงินอีกข้อหนึ่งนะครับ แบ่งทั้งหมดกี่ส่วนครับ ส่วนที่ระบายสีมีกี่ส่วนครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วทั้งหมดมีอยู่กี่ส่วนครับ ทั้งหมดมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนนะครับ ทั้งหมดมีอยู่หกส่วนก็ส่วนด้วยหกนะครับ แล้วก็นำมาเขียนลงไปนะครับ เศษสามส่วนเจ็ดนะครับ กับอะไรครับ เศษสามส่วนด้วยหก ตัวเศษเท่ากันนะครับ เอามาเท่ากัน แต่ตัวส่วนที่แบ่งส่วนต่างกันนะครับ ถามว่าตัวไหนไหมครับ ที่ มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ เศษสามส่วนเจ็ดเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษสามส่วนหกครับ คำตอบก็คือ น้อยกว่านั่นเองนะครับ เศษสามส่วนเจ็ดน้อยกว่าเศษสามส่วนหกครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากของหนึ่งชิ้นนะครับเหมือนกัน แต่แบ่งส่วนย่อยเนี่ย แบ่งถึงเจ็ดส่วนนะครับ ในสีเขียวนะครับ แต่ในสีน้ำเงินนะครับ แบ่งแค่หกส่วนเองนะครับ แบ่งน้อยกว่า เอามาสามส่วนเหมือนกัน แสดงว่าตัวที่แบ่งน้อยกว่าเนี่ยเป็นไงครับ เมื่อนำของที่เท่ากันเนี่ย มันก็ต้องเป็นครับ มากกว่าส่วนที่แบ่งได้เยอะกว่านั่นเองเนาะ ไปดูหน้าถัดไปนะครับ หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับอ่าทีนี้ก็เติมเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ เติมเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ เศษสองส่วนห้านะครับ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็อะไรครับ เศษสองส่วนสามนะครับ ทีนี้ค่อยลูกเติมว่าตัวไหนมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ทีนี้สังเกตเห็นได้ว่าตัวเศษเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ตัวเศษเนี่ยก็จะเป็นอะไรครับ อันนี้ก็เป็นเลขสอง อันนี้ก็เป็นเลขสอง อันนี้เป็นเลขสี่ อันนี้ก็เป็นเลขสี่นะครับ ข้อที่สามเนี่ยครับ อันนี้เป็นเลขห้า อีกตัวหนึ่งก็เป็นเลขห้าครับ ตัวที่ต่างกันก็จะเป็นตัวส่วนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ เนื่องจากตัวส่วนมันเป็นครับมัน มันต่างกันนะครับมาสเตอร์บอกเลยว่าตัวส่วนคือการแบ่งนะครับ มีของเท่ากันนะครับ ตัวส่วนคือการแบ่งแบ่งอย่างไรนะครับ ถ้าแบ่งน้อยแล้วนำแล้วเอาของในจำนวนที่เท่ากันเนี่ยตัวที่แบ่งน้อยนะครับ จะมีค่ามากกว่าตัวที่แบ่งมากกว่านะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งครับ เศษสองส่วนห้ากับเศษสองส่วนสามตัวไหนมากกว่าครับ เศษ เศษสองส่วนสามมากกว่าครับ ถามว่าทำไมถึงมากกว่า เพราะว่ามีของเหมือนกันแต่แบ่งแค่เท่าไหร่ครับ แบ่งแค่สามส่วนเอง แล้วเอามาถึงสองส่วน อีกอันนึงไปครับ แบ่งถึงห้าส่วนนะครับ แต่เอามาเท่าไหร่ครับ เอามาแค่สองส่วนเหมือนกันนะครับ แบ่งเยอะ เอามา เอามาน้อย แต่เหมือนข้อที่หนึ่งเนี่ย ไอเศษสองส่วนสามเนี่ยครับ แบ่งน้อยแต่เอามา เอามาเยอะเมื่อเทียบกับส่วนที่แบ่งนะครับ ทีนี้ก็ไปดูต่อนะครับ เอ่อ ไปดูข้อที่เก้า ไปดูข้อที่หกครับไปดูข้อที่หกดีกว่า อ่า ไปดูข้อที่หกนะครับ เศษเก้าส่วนสิบสองนะครับ กับอะไรครับเก้าส่วนสิบแปดนะครับมาสเตอร์บอกแล้วว่าตัวส่วนคือส่วนที่แบ่งนะครับ แบ่งน้อยมี มีเยอะนะครับ แบ่งน้อยมีเยอะ แบ่งน้อยมีเยอะ แสดงว่าตัวที่มากก็คืออะไรครับ ตัวที่มากกว่าก็คือเก้าส่วนสิบสองมากกว่านะครับ มากกว่าเศษเก้าส่วนด้วยสิบแปดนั่นเองนะครับ อย่าไปดูตัวส่วนเนาะ มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างถ้าเราเปรียบเทียบตัวเศษเนี่ย ตัวเศษ ถ้าตัวเศษตัวไหนมากก็คือตัวนั้นมากนะครับ เพราะว่าส่วนมันเท่ากัน แต่ถ้าเปรียบเปรียบเทียบตัวส่วนเนี่ย ตัวส่วนยิ่งน้อยนะ ตัวนั้นจะมีค่ามากขึ้นนะครับ ในทางกลับกันเนาะ ไม่ได้ดูตัวส่วนมากแล้วก็ตอบตัวนั้นเป็นมากด้วย ไม่ ไม่ใช่นะครับ เปรียบเสมือนสิ่งของเนาะ มาสเตอร์อธิบายไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็กลับไปเติมนะครับ ว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยเนาะ ทีนี้ก็ไปดูข้อที่สามครับ เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ เอ่อ แสดงว่าเขาบอกมาแล้วว่าตัวไหนต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างไรนะครับ แล้วให้ลูกๆนะครับ เติมอะไรครับ เติมจำนวนเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ ในที่นี้มาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามละกันนะครับ ไปดูข้อที่หนึ่งครับ เศษหนึ่งส่วนด้วยอะไรก็ไม่รู้ แต่ต้องเป็นครับ ต้องมากกว่าเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ มาสเตอร์บอกแล้วว่าตัวที่มากกว่าจะต้องเป็นครับ ตัวส่วนเนี่ยจะต้องน้อยกว่าตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเลขหกใช่ไหม อีกตัวหนึ่งเป็นเลขหก แสดงว่าอีกตัวนี้ที่จะต้องมากกว่าเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าเลขหกนะครับ ซึ่งน้อยกว่าเลขหกเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ เป็นอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ยังได้เลยนะครับ นั้นเอามาแค่ตัวเดียว มาสเตอร์บอกหนึ่งส่วนสามแล้วกัน ก็จะได้สอดคล้องครับ เศษหนึ่งส่วนสามมากกว่าเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับสามนะครับ เป็นครับ เศษสามส่วนห้านะครับ เป็นครับ น้อยกว่าเศษสามส่วนด้วยนะครับ อะไรก็ไม่รู้ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ดังนั้นวิธีการดูนะครับ ให้ดูตัวที่ ดูตัวตัวที่มากนะครับ ถ้าตัวนั้นมากเนี่ยตัวส่วนต้องไหมครับต้องน้อยกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกว่าอีกตัวหนึ่งมากกว่านั่นเองนะครับแสดงว่าอีกตัวหนึ่งก็ต้องไหมครับต้องน้อยกว่า ห้า นั่นเองครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับ ก็ หนึ่ง ก็ได้ สอง ก็ได้ สาม ก็ได้ สี่ ก็ได้หรือ ห้า ได้ไหมห้า ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มาสเตอร์จะเลือกเอาเลข สี่ละกันอ่านะครับ เศษสามส่วนห้าน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่เหลือก็ให้ลูกกลับไปเติมด้วยตนเองนะครับ ข้อที่แปดอาจจะยากนิดหน่อยนะ แต่ก็เป็นครับ เป็นตัวเลขฟรีสไตล์นะครับ ที่ลูกเติมมาก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ไปดูหน้าถัดไปนะครับ นั่นก็คือหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ การเปรียบเทียบแล้วก็เรียงลำดับเศษส่วนนะครับ ที่ตัวเศษเท่ากันนะครับ ตัวเศษเท่ากันเหมือนเดิม แต่ขอให้ลูกเรียงลำดับจากอะไรครับ จากจากมากไปน้อยนะครับ จากมากไปน้อย แสดงว่าตัวที่มากตัวส่วนจะต้องเป็นตัวที่ ตัวที่เป็นครับ ต้องเป็นตัวที่น้อยที่สุดนะครับ ตัวส่วนยิ่งน้อยเนี่ยตัวนั้นจะมีค่ายิ่งมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ ข้อนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ เศษสี่ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยหกนะครับ แล้วก็เศษสี่ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยเก้านะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย เศษสี่ส่วนด้วยสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ก็จะได้เรียงลำดับออกมาตามดังนี้นะครับ เหมือนข้อที่หนึ่งโจทย์เรียงมาให้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ดูตัวส่วนนะครับ ถ้าตัวส่วนยิ่งน้อยนะครับ ถ้าตัวส่วนยิ่งน้อยเมื่อไหร่นะครับ ตัวนั้นจะมีค่ามากที่สุดนะครับ ถ้าตัวส่วนยิ่งมากนะครับ ตัวนั้นจะมีค่าน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ไปดูต่อข้อที่สองครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าเป็นครับ เติมตัวเลขนะครับ แสดงจำนวนและเขียนลำดับเศษส่วนจากไปครับ จากน้อยไปหามากนะครับ จากน้อยไปหามากเนาะ ข้อนี้จะจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ข้อเมื่อกี้จากมากไปหาน้อย ข้อที่สองจากน้อยไปหามากนะครับ มาซื้อตัวยกตัวอย่างข้อที่สี่ละกันนะครับ มันยากขึ้นมานิดนึงอ่ะ มาเจอตัวอย่างข้อนี้นะครับ สังเกตเห็นได้ว่าตัวไปครับ เลขแปดนะครับ เอ่อ เป็นไปครับ เป็นตัวเลขที่ตัวเศษที่เท่ากันนะครับ ตัวตัวส่วนตัวส่วนเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะครับ ดังนั้นลูกต้องเติมลงไปว่าตัวส่วนเป็นอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็นำมาเรียงกัน เติมลำดับมั่วๆไปก็ได้นะครับ มาสเตอร์เติมอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้มาสเตอร์อยากใส่เลขห้าก็ใส่ไป ตัวนี้อยากใส่เลข เอ่อ อืม ไม่เอาเลขห้าดีกว่านะครับ ตัวนี้มาสเตอร์จะเติมเลข สิบ อีกตัวหนึ่งเติมเลขเก้า อีกตัวหนึ่งเติมเลขแปด อีกตัวหนึ่งเป็นสิบห้า นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ใส่ลงไป แต่เป็นครับแต่ให้มากกว่าหรือเท่ากับแปดเนาะเพราะว่าสังเกตดูว่าตัวส่วนเนี่ยจะมากกว่ามากกว่าตัวเศษเสมอนะครับดังนั้นเราก็นำมาเรียงครับเรียงเรียงอย่างไรครับตัวส่วนที่น้อยที่สุดตัวนั้นจะมีค่าเป็นครับมากที่สุดดังนั้นเรายังไม่เอานะครับเนื่องจากโจทย์ข้อนี้ให้เรียงจากตัวที่น้อยไปหามากนะครับตัวที่น้อยคือตัวส่วนที่มีค่ามากที่สุดตัวส่วนที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือสิบห้าตัวแรกก็เขียนครับแปดส่วนด้วยสิบห้า ถัดมาก็จะเป็นอะไรครับแปดส่วนด้วย สิบถัดมาก็จะเป็น แปดส่วนด้วยเก้านะครับแล้วถัดมาก็จะเป็นอะไรครับ แปดส่วนด้วยแปดนั่นเองนะครับก็จะได้ลำดับของการเรียงเศษส่วนมาดังนี้นะครับมาสเตอร์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการดูลำดับเปรียบเทียบลำดับนะครับถ้าเปรียบเทียบเฉพาะตัวเศษนะครับตัวเศษตัวเศษมันเท่ากันนะครับตัวส่วนต่างกันนะครับตัวส่วนที่มีตัวเลขที่น้อยที่สุดเนี่ยตัวส่วนนั้นจะมีค่ามากที่สุดนะครับส่วนตัวส่วนที่มีนะครับตัวเลขที่มากนะครับตัวนั้นจะมีค่าเป็นครับจะมีค่าที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับต่างกันกับเราเปรียบเทียบตัวเศษเนาะถ้าตัวส่วนมันเท่ากันนะครับเปรียบเทียบตัวเศษเนี่ยตัวเศษตัวไหนมากนะครับตัวนั้นก็จะมีค่าค่ามากนั่นเองนะครับตัวเศษน้อยก็จะมีค่าน้อยนะครับเพราะฉะนั้นให้ลูกสังเกตแล้วก็ กลับไปทบทวนด้วยนะครับว่าตัวไหนเป็นอย่างไรเนาะ ดังนั้นวันนี้มาสเตอร์ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ